นี่ดูนี่ลูกนี่ เล็กๆนี่เล็กๆนี่เป็นยังไงนี่
ตกใส่แล้ว
นี่ นี่ หวาน อย่างเดียวเนี่ยมีไส้มีอะไรไหม ไส้ไม่มีเหรอ มีอ๋อมีแต่ต้มแล้ว
ใช่ อันนี้ดิบ
เอานั่นแหละเอาสักหน่อยนึง ไปครับเราไปดู ที่ดัก ปูดักปลาเราในคลองจะมีตัวไม่มีตัว นี่ ต้องผูกเชือกไว้ครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำมาเราจะพัดพาไป คลองหลังบ้านนี่ครับ อ้าวดึงนี่ เบิ่งกันครับทุกคนมีบ่ บ่จะได้ หยัง โอ้มีปูโอ้ยปูแดง ปูน้อยครับพอได้ ปนปูนี่มีปลาน้อยปูน้อย น้องเสียว ไก่ล่อครับมีกระดูก กัดกินหมดแล้วไปดูอีกตัวหนึ่ง เราไป หลังบ้านครับนี่ คืนฝนตกทั้งคืน น้ำไหลปูก็มา อึบอึบ อึบ นี่ ดึง อ๋อมาอีกแล้วนี่ตัวหนึ่ง ปึ๊บ มีบ่มีคือกัน ปู ปลาหน่อยโยนขึ้นซะปลา แต่ปูโอ้ แต่พ่อขัวอยู่นี่ ป้อมก็ได้เนี่ย ปลาน้อย ครับผลงานเช้านี้ นี่ครับผลงานเช้านี้นี่ครับนี่ พอได้ พอได้ขัวครับทุกคนครับ หลังฝนตก โอ้ย โอ้ย บรรยากาศ เงียบสงบ ยังไม่ได้ยินเสียงปืนครับทุกคนครับ นี่ต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนเพิ่งได้3 ปีครับนี่ ตัดแต่งตอนนี้ยังไม่มีลูกมีลูกก็ยังไม่เอา นี่ โอ้ผลต้นผลใหญ่แล้วมันมีลูกแล้ว นั่นใน ต้นนู่นต้นใหญ่น่าจะมีลูกแล้ว เชือกฟางมัดเต็มอยู่ พวกนี้คือยังปลูกใหม่ พวกลูกแน่ๆกันนี่ครับกล้วยนี่มีแน่ๆนี่ น้ำว้านี่ ไปครับ เที่ยวในสวน แม่บอกแข่ง <laughs> อึบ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  มังคุดลูกก็หมดแล้ว นี่คือมังคุด เบอร์ซินเบอร์
เต้นตามที่แม่มึงขาหัก นี่มันไปทางนู้นแล้ว
อะไรเบอร์ นี่ระบบน้ำในท่อปล่อยมาสวน นี่ทุกคนครับ นี่ต้นบักยางไงใส่บันไดขึ้นเก็บ มันเบิดลูกอาทิตย์ที่แล้วยังเหลืออยู่บ่เบิดจากอาทิตย์แล้วนี่
ที่ทุหันก็ยังมีอยู่หน่วยสองหน่วย แต่มังคุดเต็มอยู่เลย
เหลือลูกอยู่สิ
ปล่อยล้นเต็ม มันไม่มองไปขาย เก็บกินก็ได้อยู่นะ
ต้นมังคุด
โอ้โห
นี่มานี่ไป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  อุ้ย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  หยุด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 อุ้ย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 
สู้เว้ยสู้เว้ย
ไปไปวิ่ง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  เหลือแต่ฝรั่งนะครับห่ออยู่นี่ ลูกไม่เหลือแล้วนี่เหลืออยู่ที่ต้นนี้
นี่แต่มันก็มาขึ้นเอาอยู่ต้น หาต้นหกต้น
เดี๋ยวมันจะกลับ
ของน้อง เมียของน้องไปใหม่
เดี๋ยวมือกลับเพื่อมันเหลือลูกเขามาปีน นี่
ต้นข้างในมันหลายอยู่
ยังเหลือลูกอยู่นี่ครับนี่พอได้เล็ม เหลือเล็ม
ไปรู้ เหนื่อยมั้งมึงอะ ต้นนี้ยังหลายอยู่ นี่นั่นก็ขึ้นไม่เห็นเขา
นี่ตัวนี้ยังเหลือลูกอยู่นี่ตัวนี้เหลือ
ดำด้วยดำเต็ม หลายคน
นี่
เก็บกินหมด
ยังเหลือลูกอยู่
เป็นหน่อยๆลงจะหวานดีเท่
แต่ลูกจะเล็กหน่อยนึง วันนั้นก็มีหมาตัวเบลอ แต่ละนี่ลูกนี่ดูดิ
กินไปหลาย
โอ้
นนตดเบิด
นี่ดูนี่ลูกนี่
เยอะกินหวานดี
เล็กๆนี่เล็กๆนี่เป็นไงนี่
ตกใส่แล้ว
นี่ นี่ หวาน ลูกเล็กแต่หวาน
หรือเนื้อตัวมันเนื้อตัว มันตัวน้อยดำๆเลยข้างล่างเนี่ยเต็มเลย
หวานหวานหวาน
เนื้อตัวมันหอย
นะ
เนี่ยมันสวยเอาตรงล่างมือดำ
เดี๋ยวเราไปเอาที่สอยกันครับนี่ หวานนี่ลูกหนึ่ง
รุ่นนี้ก็ล้น
ที่สอยอยู่นี่ ที่สวย มังคุด
เขากันเด้อ เนี่ยมันหนัก
เป็นไง เนี่ย
โอ้ผมมัน เป็นขายร้านหา
โอ้ยจะเพิ่งขายเถอะ
ผมบอกขายแล้วก็มีเหตุเงี้ยอยู่ บางทีมันก็จะได้หลายกว่านี้ใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
นี่ไม่ส่งถึงบ้านเลยเว้ย
ไปครับทุกคนครับ ตอนนี้ไปหาซื้อเนื้อครับ ซื้อเนื้อมาก้อย อยู่ตลาดจันทบุรีพลับพลา ห่างจากพิกัดการยิงกับบ่ไกลครับทุกคนครับ อำเภอเมือง ตอนนี้เราอยู่อำเภอเมือง ป่าสวนทุเรียนหมดลูกแล้ว เหลือแต่กล้วยแล้วนี่ ทุเรียนหมดลูกแล้ว เราไปซื้อเนื้อ เวียดสวนงามเลยป่ะสวนเลี้ยงป่าบ่นี่ ภูเขา นี่ถึงตลาดแล้วตอนนี้ ตลาดเล็กๆตลาดชุมชน ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น นี่ใหญ่ๆนี่ครับนี่ ขนมปัง นี่ก็จะเป็นยำ อันนี้ก็จะเป็นขนม อะไรก็ไม่รู้ เดินเที่ยวตลาดจันทบุรีครับทุกคนครับ นี่ทุเรียนก็มี ผักสดๆ เราจะเอาอะไรไปกินดี เนื้อ หนึ่งตัว
มายังบ่ทันตก
ตรงนี้จะ ฝูงบินครับนี่มีทั้งบินไก่บินเป็ด ปีก เป็ดก็มีเป็ดก็มีไก่ก็มีครับพี่น้องครับนี่ เป็ดตัวใหญ่ๆ เงาะโอ้เงาะมาอยู่ตรงนี้เอง เขียงหมู อันนี้จะเป็น ประเภทปลากุ้ง นี่ทะเลครับโซนนี้จะเป็นทะเลโอ้นี่ตัวอะไร เขาเรียกอะไร หมูป่าก็มี ตอนนี้จะเป็นพะโล้เป็ดหมู นี่ผลไม้สดแตงโม แก้วมังกรอุ้ยกล้วย สี แปลกๆกล้วยอะไรพอนึกชื่อไม่ออก ตอนนี้จะเป็นผักสด นะครับด้านนี้นี่ โอ้นี่จัดเป็นชุดก็มีครับส้มตำเนี่ย10 บาทเองเอาบ่ล่ะ เอาบ่ เอา เหรียญนี่บ่ นี่บ่ เอาเลย เอา10 บาท จัดเป็นชุดเรียบร้อยแตงก็20 บาทนี่ก็20ผักสด
20จ้ะ 10 บาทก็มีค่ะพี่
อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ผักสด นี่ครับสดๆจากสวนเลยครับทุกคนครับ มะอึก็มีฟักทองนี่เป็นถุงนี่ก็มีครับนี่ ถุงละ30 บาท ไป ด้านนี้ก็จะเป็น ลองกอง นี่หอมทุเรียน ปลายังหน่อยเอาไปปิ้งบ่นี่ ลองกอง มังคุด นี่ ด้านนี้ก็จะเป็น หน่อไม้สด ผักสด ของตายาย โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับทุกคนครับ บักนัดหรือสับปะรด นี่ โอ้ หน่อไม้30 บาทหอย ตอนนี้จะเป็นข้าวปุ้นนะครับผักสด นี่กล้วยโอ้ยใครมานอนอยู่ตรงนี้นี่ บักเขียบหรือน้อยหนา
มังคุด
นี่เป็นถุงละ 20
เอามังคุดมาขายเต็มเลยแต่ถามเขาว่าโลกี่บาทจะซื้อเป็นโล บอกไม่รู้เขา
มีหลายอย่างครับทุกคนครับ เหมือนตลาดทั่วๆไปเราจะเดินหาของแปลกๆว่าจะมีหรือเปล่า นี่มะนาว ผักใส่ถุงเรียบร้อย
อันนี้หมู่บ้านเขาขายเป็นชุดอะเอาบ่
ไหน
เรามีตู้
นี่
อันนี้
เอานี่ก็ได้นี่
เอานี่เด้อ
ครบบ่
ฮะเรื่องอะไรล่ะ
ได้ไหมบ้าง
มีไก่ตู เอาเนี่ยเด้อ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นด้วย
นั่นแหละชุดเดียว คุณนะ
วุ้นเส้นถุงหนึ่งถุง วุ้นเส้น นี่เนื้ออยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับ
เอาอย่างนั้น
เนื้อ
เอาไปย่าง
ติดมัน
เท่าไหร่คะ
ครับ เอา200แล้วก็ เอานี้รวมไปด้วยนะ
ไม่ได้200ก็เอาแยก
แยก มันมีอย่างเดียวเนี่ยมีไส้มีอะไรไหม ไส้ไม่มีเหรอ มีอ๋อมีแต่ต้มแล้ว
ใช่ อันนี้ดิบ
เอานั่นแหละเอาสักหน่อยนึง
แบบเหนียวหรือไม่เหนียว
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
280
นี่นะครับ
ค่ะ
ไป แม่ค้าคนสวย เอาอะไรอีกทีนี้ ไปกันต่อ ผูกขาไว้แล้ว250ไหนอ๋อ อ๋อ เอาหมู วันนี้เอาหมู หมูบด สัก50 บาท เดินทางกลับ เพราะเราอยู่หน้าเขา เซเว่นมาเปิดหน้าบ้านเลย ครับ มาได้เวลาทำ ต้มจืด แต่ชุดต้มจืดน่าจะเป็นชุด แกงเลียง
เลี้ยงหมูสับ
แล้วก็นี่ หมักเสือย่าง อ้าวเสร็จแล้วทีนี้ลุกมากิน อ้าวยายโฮมลุกมากิน
กินหน่อแล้วมีแล้ว
นี่ต้มจืด
โอเคไงนี่มันไม่มุ่งไม่แดง
อ้าว ห่อนอยู่
ต้มจืดเนี่ย
ซีมังกรมันห่อนอยู่
กับข้าวเราเสร็จเรียบร้อยนี่อูเปียครับทุกคนครับ นี่เนื้อย่างนี่กิน ก่อนนอนครับวันนี้ อาหารมื้อแรกที่จันทบุรีนี่ ไปขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับทุกคนครับ